สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้มาพบกับช่องแม่น้องม้อนเนาะ มันสิพาพี่น้องมาหลกก้ายามแลงเนาะ ไปเบิ่งกันเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามสีแลงๆ เนาะ หลกกะหลกก้าผงพ่อแม่พี่น้อง น้ำบ่มี
ไปยังกล้าบ่มากิน
<laughs> หลานก็ได้
<laughs>
เออ โอ้ย โดย โดย เลาะอันยามหมา
มา มา หมาสิกัด
อากาศยามส่ำนี้อันหลกก้าม่วนพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หลานก็ได้ <laughs> หลานน้อย
เอ้ย หลานน้อยก็ม่วน
เปียกเก้า
ม่วนบ่ลูก
นางตี้ ตี้มาสบายดีท่านผู้ชมแน่
สบายดี
อ่ะ ยับออกไปอีกลูก บ่เห็น เออ อ่ะ ยับไปอีก
สบายดี ยกมือนะลูก
โอ้ เอามัดกามาให้เบิ่ง <laughs> อุ้มกา <laughs> เอาสบายดีก่อน
สบายดีกันลูก
สบายดีมากกับแม่น้องม่อน
เออ มากับแม่น้องม่อนค่ะ อุ้มก้า เพิ่นบ่ยกมือพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาปวงลงบัดนี้ เอาไปหลกก้า โอ้ย เต้นพร้อม มีดาวเต้นพร้อมพ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
เอาแอล
อันท่งไฮ่ พูนพูน <laughs> มีดาวเต้นพร้อม เอาบรรยากาศอันท่งไฮ่ท่งนายามสีแลงๆ ยังบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันยังบ่หลายปานใด กะคือสิแล้ว แถวตะกร้าเนี่ยประมาณอยู่สี่ห้าไฮ่เนาะ ฝนบ่มี หลกก้ากับหลกก้าผง
หลกก้านำกันเด้อ
พี่น้องป้องปายอย่างชื่อ
อันอยู่นี่แม่นวัดเนาะ อันหน้าเฮาอยู่ข้างวัด วัดเพิ่นอันนี้ ตะเวนตกดิน ยามแลง หลกคัก อากาศยามนี้ โอ้ มันเตะกะ <laughs> ผู้แต่ตายเบิดอยู่กานี่
เด็กชายคนนั้นก็
เอาไปลกตีนางหมวย
ครับ
สิหาบก้า
สิไปหาบก้ามาพี่น้อง
เอา
สิหาบก้า
หาบได้บ่
บ่ได้แล้ว
ฮะ
มาหาใส่กันไหม
เมื่อไปหา
พอดีเฮียเบิดเลยและอันนี้
เคยหา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไปสิมันหยุดหยุด
เอาไปบ่ได้เอาไปได้อย่าเฮ็ดลูกไปหาลกกาพู
หนแรง
ดัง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 
เอาแม่ก็สิเป็นลกจักบาท
แม่น้องมะม่อนชิพ่นมังปางไป
ตีตี
เนินเนิน
น้อยน้อยน้อยสิ มาหนีไหม
เจ็บใจ
มาหาแม่ไหม มานี่
พี่ต้องป้องใจทุกคน
หากดไล่ได้ลูก อย่านั่งคักละโอ้ยขั้นเด้อเด้อเด้อ ขั้นค่ายเด้อ
โอ้ยกล้าล้านบ่นี่นะ โอ้ย
หาบกา
กะอีติ
กะพูดได้แหละนี่นะ
แต่จังมัดแล้ว
แต่ให้แม่ให้แม่
เอาหาไปแช่น้ำหาไปแช่น้ำ
ไม่ใช่น้ำจะได้มา
กูเลยไปปุ้ยสิหาไปเลยคำแล้ว
เสียเซน้ำเบิ้ง
กล้าก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องประมาณอยู่5-60เนี่ยเนาะ
โอ้ยมันนี่
5-60มัดโอ้ยหาบ่ได้
โอ้ยอุดเอ้ย มันเป็นว่างเจียวดิ
โอ้ยหาเบิ่งแล้วจังมัดแล้วนี่2 2 4 6 8 10 12
เบิ่งน่ะเราสิหาบกาเลยนะว้าย กาปีนนะพี่น้อง
โอ้ย
มันหลายๆเว้ยอ๋อของร้านกระจับอยู่ทางนี้
เสียงยังล่ะ
ตีกอง
ตีกองตีกอง
เอาตีเอียงคือบาทเดียว
เพิ่นตีเพิ่นสีกันยังก่อ
จำวัดบ่
เพิ่นสิทำวัด
ทำบัด เอา
ทำได้แหงเนาะ สาธุในลูก
สาธุติ
สา
ธุ ขอ
ตีตี
กะไวไว
สาธุ
โอ้ยสาธุ
เด้อบัดนี้เด้อ
อันสปุย
ชวดสิหาบ ปะตาสิหาบก้าขึ้นแหละ มันอันหลุด หลุดออก หาบหลายๆ 2 4 6 8 10 10 ปลายมัดบ่นี่
20 กว่ามัดเพิ่นหาบ
<laughs>
ผู้หญิงแกร่งเลยเนาะ
เออ หลุด หลุดอีก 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 เออ โอ้ย หลุด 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 จับได้ไหม
จับลงให้แล้วนะ
เออ แปลงพร้อม
แปลง แปลง ซุก ซุก ซุก
จะได้ไปสิ อันคิดอีกแล้วน่ะ
เดี๋ยว
คิดอีกแล้วน่ะ หาบหลายๆ มันจะคิด
ไปเลย
ประมาณ 20 2 4 6 8 10 12 13 ประมาณ 20 ปลายมัด โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ โพดหาไปแล้ว
เล่น้ำก้นนะ
แต่ข้าวอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำตะกี้มีแต่หาบเอานำพ่อแม่พี่น้อง หาบเอาอันยามลม ลม ลมพัดแวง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  คุมื้อนี้อัน
โอ้ย
มีแต่ปะไว้แถวไฮ่แถวนา ไม่มีรถอันพาดเนาะพ่อพี่น้อง รถพาดรถหยังมาอันนี้แล้วเนาะ บ่ได้หาบ แต่เก่านะหาบขึ้นเมือแถวบ้าน จากนาไปหาบ้าน อันจะปิวพุ้นแหล้วเนาะ แต่ข้าวเป็นสาว สิจ่อยๆ หน่อยจักหน่อย
เกี่ยวอยู่ไสเกี่ยว
อ้าว ดอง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  เอามัด มัดคำละ เดี๋ยวผมพ่อมัดก่อน พ่อมัดก่อนจักบาท ทำแล้ว
หาเกี่ยวไม่ค่อย เขาสิตัดใบกา พอแล้วลูก
บ่เห็นเกี่ยว
จนเป็นเด็กครับ ทองดักที่เก่า แล้วก็เสียบ จนเป็นเด็กครับ ส่งแก้ส่งเด้า
ยังก็ แก้ส่งเด้า ยังแก้ส่งเด้า
แก้เส้นเด้า
แก้เส้นเด้า
เออ มีบ่น้อยาแก้เส้นเด้า เพิ่นก็แก้ส่งเด้า
แก้ส่งเด้า
ไม่ไหวคัน
มีบ่น้อยายังก่อ
ยา มีบ่น้อยาแก้เส้นเด้า แล้วลองดูลูก
แก้เส้นเด้า
บ่เห็น ถามบ่าวตูม
ถามตูมจังได๋แม่จะเฮ็ด
อีหยังล่ะ
เกี่ยว
เออ ติ
กะปุ๋ยแม่ปุ๋ยปาดอยู่หั่นนะ ระวังล้มใส่เด้อ
เออ เอ้า แล้วก็ไปบ่ได้
มือปฏิป้ามือ
มาละ มือ คือมาถามเฮาก่อน
แล้วลกมามัดแม่นตินี่นะ มันค่ำแล้วนี่นะ
ลกมาแล้วมาตัดแล้วก็หิ้วไปนะแม่ อันปุ๋ยนั่น
เห็นเกี่ยว
แถวใด
อยากจะไม่พูดจะไม่
นี่เกี่ยวนี่น้ำมันบ่จัก
มันเป็นรุ่นโลก ขยับขึ้นมาอีก
บอกไปแล้วก็กองกลาง
ลกใส่แม่นี่ บ่ได้พอมัดเด้นี่
ใช่ เอาใส่แล้ว
มาเอา มาเอา
เอากระเทินซ้ำ ได้เลย
แก้เส้นเดา
เห็นอยู่บ่เกี่ยวนะติ เห็นอยู่เกี่ยวนะ
สวัสดีค่ะ น้องปลา น้องเฟรนค่ะ
บ่ได้เกี่ยว
บ่เห็นบ่
ที่ว่าบ่เห็นสีดำอยู่
สีดำ
แล่นไปใส่น้ำปู
ที่ฉันแอบ
ใส่
แอบไลค์ แอบกด แอบไลค์
เอาก้านะมาใส่ดูหน่อย
จอเพราะว่าแอบในใจ
ก้านะ ก้านะ
กิ้ว
สายตีได้นี่
กะตีน้อย 100 ล้านวิว
ตีน้อย 100 ล้าน
ตีน้อย ซอยวัด
ซอยซา
ตีน้อยทรงซา ตีน้อยทรง
ไป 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 มันสิคันคายไปลูกไป
ใช้เกี่ยวเห็นอยู่บ่
บ่เห็น
อ้าว บ่เห็นหยังกระสอบมายังนี่นะ
เฮาเห็นกับไปขวัดเคลียร์เบิ่งน่ะ ตอนนั้นมันเห็นบ่มี เด็กเกี่ยวไอ้หัว อุ้ย ใครน่าเฮาไปจกเบิ่งบ่ใครปาดมือเฮา
เห็นอยู่อันนั้นเกี่ยว
เห็น เห็น
เห็นแล้ว
อยู่ในไส
ในโต
โอ้ย ลูกก็ได้
หาแต่
หาเกี่ยวก็บ่เห็น
ตัดใบ
ใบเพิ่นก็ตัดแทงงัวกินนะพ่อพี่น้อง โอ้ อันใบมันนะ
มากับแม่น้องม่อน
มา มาออกกำลังกาย
มากับแม่น้องม่อน
หิ
้วไป หิ้วไป เอาหิ้วไปใส่กันนี่แหละ มาหิ้วไปใส่กัน
ฮ้อนลูกฮ้อน มาพี่ มาแม่ปาดก่อน มันคันนะนะ มาพี่ มันหมดใบยัง
ก่อนสิจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งให้ได้ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ ขอขอบใจ บ๊ายบาย